โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับนิยม PUKPIK Channel วันนี้ครับเราก็อยู่กันในช่วงของ คิว แอนด์ เอ นั่นเองนะครับผมกับรอบที่หนึ่งซึ่งผมได้ทำเออได้ได้คอมเมนต์เกี่ยวกับว่าให้ทุกคนเนี้ยได้ถามว่าถามผมเนี่ย นะครับว่าเออเป็นยังไงแต่ว่าผมนั้นได้ลืมทำไปเลยครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยติดการเรียนอยู่แล้วก็ต่างๆจนเพิ่งมารู้ว่าทีหลังเนี่ยเออภาพโพสห้าร้อยห้าสิบ sub ไปแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ทำให้คุณดูได้ดูเลยโอเคเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาตอบคำถาม คิว เอ คิว แอนด์ เอ ที่ทุกคนได้ตอบไว้นะแต่ผมไปดูมาแล้วมันสั้นๆหน่อยผมก็เลยคิดว่าน่าจะมีคำถามบางคำถามที่ผมอาจจะพอตอบได้บ้างเผื่อบางคนที่ยังไม่ได้ตอบเนาะโอเคถ้าเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันเลยครับผม let's go คิว แอนด์ เอ ข้อที่หนึ่งตามผมว่าเจ้าของช่องชื่ออะไรครับโอเคเผื่อทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าตกลงแล้วผมชื่อผมเนี่ยชื่ออะไรแน่โอเคผมมาบอกเลยกันผมชื่อ PUKPIK ครับ ใช่ ผมชื่อ PUKPIK จริงๆและไม่ได้พูดเล่น อ่าผมว่ามีทุกคนสงสัยเนี่ยทำไมต้องชื่อ PUKPIK ด้วยแต่ก่อนแล้วแม่ผมตั้งชื่อว่าปุ๊กเฉยๆแต่พอเนื่องจากว่าป้าๆและญาติๆผมเขาเรียกเติมปิ๊กกันไปด้วยนะครับก็เลยกลายเป็นว่าผมชื่อ PUKPIK ไปซะกันแต่ก็มันเป็นชื่อที่ทุกคนน่าจะจำได้ด้วยเลยเนาะโอเค คำถามนี้ถือว่าผ่านเนาะผมชื่อ PUKPIK นะครับ พี่อยู่จังหวัดอะไรเอออันนี้เนี่ยผมอยู่พัทลุงครับเป็นเด็กใต้แต่ก็คนอาจจะสงสัยแหละว่าทำไมเด็กว่าผมเนี่ยถึงพูดกลางอย่างเดียวไม่มีคำว่าภาษาใต้บ้างเลยก็คืออย่างนี้ครับผมอะเกิดที่พัทลุงเป็นเด็กใต้ก็จริงนะครับแต่เพราะเนื่องจากว่าพ่อแม่ผมเนี่ยย้ายไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพก็เลยทำให้ผมเนี่ยเติบโตอยู่ที่กรุงเทพและติดการใช้ภาษากลางมาตั้งแต่ตอนยังเด็กและพอกลับมาที่นี่ก็ไม่สามารถพูดกลางได้แล้วแต่บางทีก็ผมเอาคำคำศัพท์ภาษาใต้นะครับมาพูดเป็นกลางซะมากกว่า นะครับเผื่อใครอาจจะยังไม่รู้เนาะโอเคคำถามนี้ถือว่าโอเคเนาะผมเกิดพัทลุงครับ พี่มีแฟนยัง โอเคสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะ ยังไม่มีครับ พี่เป็นสายเติมหรือสายฟรีครับเออนี่ผมแต่ก่อนน่ะผมเป็นสายฟรีนะครับผมแต่ว่าหลังๆเนี่ยเห็นว่าตัวเกม Last Day เนี่ยมีอัปเดตอะไรมาเยอะก็เลยเติมมาเรื่อยๆจนตอนนี้เนี่ยเติมจนของเต็มนะครับถ้าเกิดว่าให้พูดสมัยนี้ก็คือเป็นสายเติมไปเรียบร้อยเลยครับผมในเกม Last Day on Earth เนาะ พี่เคยหัวร้อนกับเกมนี้ไหมครับหมายถึงเกม Last Day น่ะ เอ่อก็เคยหัวร้อนนะครับแต่หัวร้อนหนักด้วยสมัยก่อนก่อนที่ยังไม่มีเองเนี่ย เออมันเป็นอะไรที่หัวร้อนหนักมากครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยกระเป๋าเรายังหากระเป๋าดำไม่ได้แล้วเราต้องพากระเป๋านู้นไปแล้วเวลาได้ของดีทีไรเนี่ย บิ๊กวันจะมาทุกทีครับเนาะแต่สมัยนี้เนี่ยฝั่งบ้านคือผมไม่หัวร้อนเท่าไหร่แล้วเพราะว่าผมอัพเต็มไปแล้วไปหัวร้อนฝั่งเองแทนนะครับเวลาแข่งนี้คือแบบโอ้โหเน็ต ping เมื่อไหร่คือแพ้ทันทีเลยครับ ใช่ ping เมื่อไหร่แพ้ทันทีเลย ถามว่าตอนนี้ยังหัวร้อนอยู่ไหมก็ยังมีนั่นแหละแต่อาจจะชินแล้วเลยแหละนะ โอเคครับคำถามที่ผมได้ทำถามเนี่ยไปดูแล้วเนี่ยมันเป็นคำถามที่สั้นมากนะหมายถึงว่าคำถามที่น้องเขาขอขอกันมามันรู้สึกว่าเนื้อหามันจะสั้นหน่อยผมก็เลยเพิ่มคำถามที่ผมว่าทุกคนก็อยากจะรู้เหมือนกันนั่นแหละนะโอเคก็จะมีคำถามตามตามนี้เลยเดี๋ยวผมจะตอบให้เองก็แล้วกัน คำถามแรกเลยที่ผมว่าทุกคนอยากจะถามมากที่สุดเปิดบ้านให้ดูหน่อยได้ไหมครับกับของในกล่องได้ไหมครับผมในเกม Last Day on Earth แน่นอนครับผมเปิดให้ดูแน่นอนแต่คงไม่ใช่คลิปวิดีโอนี้หรอกนะก็น่าจะเป็นคลิปวิดีโอหน้านั่นเองเนาะแต่ผมสัญญาครับว่าผมเปิดให้ดูแน่นอน พี่เล่นเกมอื่นอีกไหมครับ นอกจาก Last Day on Earth อันนี้ผมว่าทุกคนก็อยากจะถามด้วย มีครับก็ยังเล่นอยู่แล้วก็กะว่าจะมาลงอยู่ด้วย ก็จะมีอย่างน้อยที่คุณได้เห็นไปนั่นแหละ Blue Archive อะลงเรียบร้อยแล้วหนึ่งคลิป แต่เป็นการแนะนำเฉยๆ แต่ว่ารอไอ้อัปเดตพ้นซัมเมอร์ก่อนเดี๋ยวจะทำการมีการ cast ด้วยเนาะ Last Day on ไอ้ใช่เอ่อ Blue Archive แล้วก็เกมต่อมาที่ก็เล่นอยู่ก็เออเป็นเกม อาร์ วี แล้วก็ Garena Free Fire Battleground ครับ ใช่ Garena Free Fire Battleground คุณได้ยินผิดหรอผมโหลดกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งครับเพราะเห็นว่ามันมีการอัปเดต เอ่อ Assassin's Creed ก็แค่อยากไปดูว่าเออมันจะทำเหมือนชุดต้นฉบับไหม ผมยังเคืองมากอ่ะมันเอาชุด Assassin's Creed มาทำก็โอเค โอเคสมจริงขึ้นหน่อยก็เหมือนอยู่แหละ แต่ก็รู้สึกว่า อืม ตามนั้นเลยเนาะ ข้อที่สามนะครับ ตอนนี้พี่ยังรับคนเข้า clan อีกไหม และจะสร้าง clan สาขาสองไหมครับผมในเกม Last Day on Earth โอเคครับสำหรับ clan ไทยสมาร์ทเนี่ย ตอนนี้ยังรับอยู่ตลอดครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้คนเต็มนะครับ ต้องรอให้จนกว่าคนจะออกแล้วผมจะแจ้งเลยนะครับผม จะแจ้งให้ทราบทั้งทั้ง TikTok และในเอ่อใน YouTube นะจะแจ้งให้ทราบ และก็ว่าสาขาสองนี้จะสร้างไหม อันนี้ผมขอยืนยันว่าตอนนี้เราจะยังไม่สร้างครับ เพราะเนื่องจากว่าพี่ๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากจะสร้างแค่สาขาเดียวเท่านั้นนะครับผมเนาะไม่ให้เกิดความวุ่นวายนั่นเองนะครับเนาะต้องขอโทษด้วยถ้าหากคนที่อยากจะเข้า แต่พี่ๆเขาบอกมาแล้วจริงๆครับว่าขอแค่สาขาเดียวก็เกินพอแล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็วุ่นวายเกินตัวอยู่แล้วด้วยเช่นกัน และข้อสุดท้ายนะครับผมพี่จะมีการไลฟ์สดเล่นเกมด้วยกันไหมอันนี้เนี่ยมีแน่นอนครับ แต่อาจจะเป็นเอ่อไม่ใช่ตอนนี้แล้วกัน แต่ในอนาคตมีแน่นอนครับผมว่าผมยังไม่มีความพร้อมที่จะไลฟ์สดเล่นกับคนดูพร้อมกันดีนะครับผมนะตอนนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าในคืนในความผมก็อยากจะไลฟ์สดให้ทุกคนได้มาดูด้วยกันเองนั่นเองเนาะแต่คงน่าจะไม่ใช่ตอนนี้แหละนะก็ต้องรอต่อไปครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีจริงๆเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทุกคนได้รู้เลยแล้วกันเนาะหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะทำให้ทุกคนได้เข้าใจในถึงตัวผมด้วยและก็ต่างๆที่ถาม คิว แอนด์ เอ กันมานะครับ แล้วค่อยเจอกันใน คิว แอนด์ เอ รอบสองใน หนึ่งพัน Subscribe ก็แล้วกัน เดี๋ยวจะให้เปิดทั้งใน TikTok ให้ถามได้ทั้ง TikTok และใน YouTube ที่ผมคอมเมนต์ไว้เองเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงต้องลากันไปก่อน แล้วค่อยเจอกันใหม่ครับผมในซีซั่นที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ ผมว่าหลังจากนี้ Last Day on Earth กูน่าจะไม่มีเนื้อเรื่องให้มาอ่านเหมือนแต่ก่อนแล้วแหละนะครับ ก็ทำเหมือนเกมปัจจุบันแล้วแหละเนาะแต่ก็นั่นแหละครับถือว่าดีแล้วแหละที่มาทุกเดือนเลย ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกัน แล้วก็เจอใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย